สำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติหรือ สวทช แถลงข่าวการจัดการประชุมวิชาการประจำปี สวทช ครั้งที่ ยี่สิบ ภายใต้แนวคิด ขับเคลื่อนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีด้วย เอ ไอ เพื่อประเทศไทยที่ยั่งยืน เพื่อเผยแพร่ความรู้และผลงานวิจัย สร้างความตระหนักและแรงบันดาลใจ ส่งเสริมความร่วมมือในการพัฒนาและประยุกต์ใช้ เอ ไอ ความก้าวหน้าและผลกระทบของเทคโนโลยี เอ ไอ ต่อการพัฒนาประเทศ นายชูกิจ ลิมปิจำนง ผู้อำนวยการ สวทช บอกว่า งานในปีนี้ได้นำเสนอองค์ความรู้ งานวิจัยและการพัฒนาด้าน เอ ไอ เพื่อเป็นแนวทางในการบูรณาการให้เข้ากับวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแขนงต่างๆ เพื่อประยุกต์ใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับประเทศและประชาชน รวมถึงให้ความสำคัญกับการพัฒนากำลังคนด้าน เอ ไอ เพื่อรองรับความต้องการของตลาดแรงงาน และสร้างบุคลากรที่มีศักยภาพในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศ สอดคล้องกับนโยบาย อว for เอ ไอ ของกระทรวง อว ซึ่งกิจกรรมภายในงานมีการจัดสัมมนาวิชาการ สี่สิบ หัวข้อ และนิทรรศการกว่า หนึ่งร้อย บูธ โดยจัดแสดงผ่านผลงานวิจัยในรูปแบบต่างๆ ซึ่งงานจะจัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบหกถึงยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ อุทยานวิทยาศาสตร์ประเทศไทยจังหวัดปทุมธานี